สวัสดีค่ะ พบกับแพนบายพรค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมหัวใจเศรษฐีนะคะไทรด่างรูปหัวใจนะคะ หรือว่าสาริกาใบด่างนะคะเพื่อนๆ นี่ต้นนี้สูงนะคะ 4 เมตรนะคะเพื่อนๆ 4 เมตรกว่าๆนะคะ เคยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูประจำนะคะ ตั้งแต่ต้นเขาเล็กๆนะคะ สาริกาใบด่างนะคะ เป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภนะคะ โดยเฉพาะด้านการค้าขายถิ่นกำเนิดของเขานะคะ มาทางทิศใต้ของประเทศไทยนะคะ เป็นไม้ยืนต้นเมื่อโตเต็มที่สามารถสูงได้ถึง 7 เมตรนะคะ อันนี้ต้นนี้ 4 เมตรกว่าๆนะคะ เกือบ 5 เมตรนะคะ ลำต้นทรงกระบอกนะคะ เปลือกเป็นสีเทานะคะ ใบของเขาก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ รูปหัวใจใบด่างนะคะไทรเศรษฐีนะคะ สาริกาลิ้นทองปลูกไว้ค้าขายนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้าน เป็นต้นไม้ขนาดกลางนะคะ เพื่อนๆ ลำต้นเขาก็ใหญ่นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบของเขาจะมียางนะคะ เพื่อนๆ ยางสีขาวนะคะ รูปหัวใจนะคะ ใบด่างนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็มีขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ก็จะเอากิ่งไปชำก็ได้นะคะ หรือว่าเมล็ดของเขานะคะ เมล็ดของเขาก็จะเป็นสีแดงๆนะคะเพื่อนๆ มีลมแรงนะคะ เพื่อนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ก็อากาศเย็นๆนะคะ เดือนมกราคม จะหนาวถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มกรากุมภา ธันวามกรากุมภานะคะ หน้าหนาวฤดูหนาวนะคะเพื่อนๆ เดือน 3นะคะ พาเพื่อนๆมาชมสาริกาต้นเศรษฐีใบด่างนะคะเพื่อนๆ ความหมายของเขานะคะ ต้นหัวใจเศรษฐี ต้นหัวใจเศรษฐีหรือไทรใบหัวใจเศรษฐีใบด่างนะคะ อยู่ในตระกูลไทรไม้มงคลและไม้ประดับนะคะ ที่นิยมบ่งบอกถึงความมั่นคงอายุยืนนะคะ ร่มเย็นเป็น ใบของเขานะคะ มีขนาดเล็กนะคะ คล้ายๆกับหัวใจ เชื่อกันว่าผู้ใดได้ปลูกไว้จะประสบความสำเร็จนะคะ มีความสุขและมีความโชคดีนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะเพื่อนๆ ให้ปลูกไว้หน้าบ้าน หรือถ้าใครอยู่คอนโดมิเนียมก็สามารถปลูกได้นะคะ ตามริมหน้าต่างนะคะ ต้นเล็กๆ ก็ตัดยอดออกก็ได้นะคะเพื่อนๆ ปลูกใส่กระถางเล็กๆ เวลาเขาโตหน่อยแล้วก็ตัดแต่งกิ่งออก แล้วก็ชำต่อได้เลยนะคะเพื่อนๆ สาริกาใบด่างนะคะ สาริการูปหัวใจเศรษฐี บางท่านก็เรียกสาริกาลิ้นทองใบด่างนะคะ สาริกาสามเหลี่ยมรูปหัวใจใบด่างนะคะเพื่อนๆ หามาปลูกนะคะ ราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆต้นไม้มงคลสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ